แล้ว ช่วยจากองมาเลยเดี๋ยวตื่นขึ้นมาเดี๋ยวล้าง นอนรับก่อน น็อกเอา
แม่
จ๋า
เอาวุ้นเส้นให้หนูหน่อย
เอาวุ้นเส้นให้หนูหน่อย มีไหมในนั้นอ่ะ
มีผักด้วยได้ไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะผักเดี๋ยวถ้านั้นเดี๋ยวตักมาให้แม่
เอามาเหอะแต่หนูกินเอง
หนูกินได้เหรอต้องโอ๋อะกินเป็นเหรอลูก หัดกินเหรอ
พอปะ
พอแล้วไม่ต้องแล้ว
ปูอัดไหมเดี๋ยวพ่อลงให้
ไม่ต้อง
ไม่เอาอ่ะเอาสักสองชิ้น
หรือจะย่าง
มาลวกให้แม่สักสองชิ้น
หนูกินกับหนูเอามาอีกชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยช่วยกินส้มตำหน่อยสิโอ้โหส้มตำเป็นหมันเลย โอ้โหกินกันแต่หมูผักไม่กินอืม ท้องผูกแน่ เนี่ยเห็ดเถิด
เออว่า
ซื้อมาไหมไม่กินเนี่ย
กินสิ
หาเอกินจุ
อืม อร่อยไหมล่ะส้มตำแม่ตำให้กินอร่อยไหม กินเยอะๆได้โตไวๆได้ทำงาน หาเงินให้แม่กินเพราะแม่กว่าหมวยจะโตแม่ก็แก่แล้ว
เลี้ยงพ่อเลย
ทำไม่ได้แล้ว
เลี้ยงพ่อเลยอีกคนอ่ะ
ไม่
เอาแม่กลัว เห็ดสุกแล้วมั้ง
เออสุกแล้วยกมาเลย
อ้าวลวกปากอ้าวลวก
ตั้งโอด้วยยกมาเลย โอเค แค่นี้ก็อิ่มละ โอ้ส้มตำเป็นหมันซะมั้ง
เอาเห็ดไหม
เอา สิ
เอาเอาเลยพระเจ้า
อ๋อเขากินเราซื้อมา
เอา
นะอ้วนซื้อมากินให้หมดเนี่ย
เขาเริ่มอิ่มแล้วล่ะ
กินให้หมดเลยผักอ่ะ
เออ ใครซื้อผักเยอะก็กินพยายามกินผักหน่อย
เออ
มาทุกคน เห็นไหม
คีบได้ป่ะมาคีบให้ป่ะ
คืออะไร
สุกแล้ว
อืมเก่งอ่ะ พอแล้วลูก
ถอยอ่ะ
แค่นั้นหน่วยก็กินไม่หมดแล้ว แม่รู้
แต่ว่าหมูอ่ะ
หมูอ่ะไม่เอา
อืมอืมใหญ่ไปไหม
ไม่ไม่เอา
ใหญ่ไป
หมูอยากเอา
ตรงนี้ทำอะไรก็ผิด
เอาอีกไหมล่ะกุ้งอ่ะ เอาลงไปอีกอ่ะ
ไม่กินละหมู
แม่ยังไม่ได้กินสักตัวเลยนะกุ้ง
พ่อ
มีอีกนะในตู้เย็นน่ะกุ้งอ่ะ
เอาไหมกุ้ง
อุ้ยนี่ไงย่างไปแล้วนั่นน่ะเยอะแยะหนูกินเลย
อันนี้กุ้งอันนี้หนูไว้ในส้มตำค่ะ จะกินวุ้นเส้นก่อน
อืมเอาเลย อืม ดูของลูกสาว ลูกสาวหมวย แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ทุกคนกำลังลุยกันหน้าตั้ง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันทุกท่านเลยนะคะ
หล่นแล้วพ่อมันหยดแล้ว